สองจู่จองสองของอาวุงามราวเทวราจเบนเสวรรคุณต่อคุณห่อนยำเยงกลัวเกรงการควานต่อควานมิได้พรานวานอาทาย ลันขาเชนชัย,ชยเยตดเดชชงัดแววงวียงเบียงเสียนสะบัดพลัดลงตายเห็นได้ที่ผููทะเรลปกเกตไทยในทันได้าดงาวงงรงปาดเออเออจ้า ห่างจากตัวเมืองสุพรรณบุรีไปทางเหนือราว20กิโลเมตรมีซากพระเจดีย์ใหญ่อายุเก่าแก่หลายร้อยปีดอนเจดีย์ที่ตำบลหน,นองสารายแต่เดิมนี้คือสมรภูมิโบราณที่พระนเรศวรเจ้าทรงกระทำยุทธหัตถีกับพระมหาอุปราชาแห่งหงสาวดีเมื่อวันจันทร์เดือนยี่แรมสองค่ำปีมะโรงจุลศักราช954ตรงกับวันที่18มกราคมพุทธศักราช2135 และพระเจดีย์องค์นี้คืออนุสร์แห่งชัยชนะณชัยภูมิมหายุทธ์ครั้งสำคัญเป็นจุดพลิกผันแห่งชาตากรรมของราชอาณาจักรอยุธยาที่ผู้ก่มประเทศมีอาจฟื้นตัวกลับมาบีทากรุงศรีอยุธยายาวนานกว่าร้อยปีเจดีย mm ์โบราณนี้ถูกค้นพบในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่6และพระองค์ได้เสด็จพระราชดำเนิน มาทรงสักการะบวงสวงเมื่อปี2456ต่อมามีการสร้างเจดีย์แบบลังกาองค์ใหญ่ครอบเจดีย์องค์เดิมและสร้างพระบรมราชานุสาวรีสมเด็จพระนเรศวรมหาราชทรงพระคชาทานออกศึกหล่อด้วยสำริดถือพระแสงขอเง,งาหล่อดด้วยโลหะรมดำฐานล่างสลักภาพนูนต่ำเป็นภาพยุทธหัตถีและภาพตอนประกาศอิสรภาพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมมิพลอดุเดหาราชบรมนาถประพิษเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดเมื่อวันที่25มกราคมพุทธศักราช2502พระบรมราชานุสรสมเด็จพระนเรศวรมหาราชที่อำเภอดอนเจดีจังหวัดสุพรรณบุรีนี้ เป็นสถานที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งค่ะที่ทำให้ปวงชนชาวไทยได้ตระหนักรู้และน้อมรำลึกถึงวีรกรรมอันยิ่งใหญ่ของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชกษัตริย์นครบผู้เกรียงไกรผู้คนต่างพากันมาถวายสักการะพระองค์ท่านไม่ว่าจะเป็นข้าราชการทหารตำรวจหรือพล,ลเรือนทุกหมู่เหล่าด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา มีวัดโบราณครั้งกรุงเก่าชื่อวัดทองสร้างโดยสมเด็จพระปฐมบรมมหาชนกแห่งพระราชวงศ์จัก,กรีพระนามเดิมว่าทองดีมีอัคราชายาวว่าดาวเรืองเมื่อพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชทรงปราบดาพิเศษและสร้างกรุงเทพมหานครเป็นราชธานีแล้ว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ปฏิสังขรณ์วัดทองที่ถูกทิ้งร้างมาตั้งแต่กรุงแตกแล้วพระราชทานนามใหม่ตามชื่อของพระราชบิดาและพระราชมารดาว่าวัดสุวรรณดารา,ราม จิตรกรรมฝาผนังภายในพระวิหารของวัดสวรรดารารามจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นภาพวาดสีน้ำมันบนผนังปูนบอกเล่าเรื่องราวพระราชประวัติและพระราชกรณียกิจของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชค่ะวาดโดยพระยอนุสาสารจิตรกรซึ่งท่านเป็นช่างภาพหลวงในสมัยรัชกาลที่6ถึงรัชกาลที่7นะคะภาพชุดนี้วาดเสร็จเมื่อปีพุทธศักราช2474ค่ะ ลักษณะเด่นของจิตรกรรมฝาผนังที่นี่ก็คือภาพขนาดใหญ่สวยงามใช้เทคนิคการวาดแบบตะวันตกนะคะทำให้มีมิติมีแสงเงาแต่ภาพที่มีขนาดใหญ่ที่สุดแล้วก็เป็นเหตุการณ์สำคัญสะท้อนถึงวีรกรรมอันยิ่งใหญ่ของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชก็คือภาพยุทธหัตถีหรือการรบบนหลังช้างของสมเด็จพระนเรศวรกับพระมหาอุปราชานั่นเองค่ะ บรมาราชานุสาวรีสมเด็จพระนเรศวรมหาราชทุ่งภูเขาทองตำบลลุมพลีอำเภอพระนครศรีอยุธยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นสถานที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งที่บอกเล่าเรื่องราวของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชได้อย่างสมพระเกียรติจากหลักฐานทางประวัติศาสตร์ พื้นที่แห่งนี้เคยเป็นสถานที่ตั้งทัพและเป็นสมรภูมิสำคัญที่สมเด็จพระนเรศวรมหาราชทรงทำศึกเพื่อป้องกันไม่ให้กองทัพพม่าเข้าไปถึงเกาะเมืองพระนครศรีอยุธยาค่ะสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชน,นีพันปีหลวงได้มีพระราชาสาวนีให้สร้างพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชขึ้นณบริเวณนี้เพื่อเทอิดพระเกียรติองค์มหาราชนักรบ โดยบริเวณฐานของพระบรมราชานุสาวรีมีการสลักภาพนูนต่ำบรรยายพระราชประวัติและวีรกรรมต่างๆของพระองค์ท่านรวมทั้งมีการจำลองเครื่องราชูปโภคสำคัญประดับไว้ทั้งสี่ทิศพระราชประวัติและวีรกรรมสำคัญที่สลักไว้รอบฐานพระบรมราชานุสาวรีย์ภาพเช่นตอนชนไก่ในกรุงหงสาวดีตอนยิงพระแสงปืนต้นฆ่าแม่น้ำสะตงพระแสงดาบคาบค่ายและตอนประกาศอิสราภาพณเมืองแครง ส่วนเครื่องราชูปโภคสี่อย่างได้แก่พระแสงปืนต้นข้าแม่น้ำสโตงพระแสงดาบคาบค่ายพระมาลาเบียงและพระแสงของงาวแสนผลพ่ายสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงสเสด็จพระราชดำเนินทรงเปิดพระบรมราชานุสาวรีเมื่อวันที่หนึ่งมิถุนายน2544 นับตั้งแต่มีชนชาติไทยบุรพะมหากษัตริย์ได้ทรงนำทัพเข้าทำสงครามเพื่อปกป้องดินแดนของบรรพบุรุษจนสามารถดำรงความเป็นเอกราชและรักษาอธิปไตยของชาติมาจนถึงทุกวันนี้สมเด็จพระนเรศวรมหาราชทรงเป็นกษัตริย์ลำดับที่19แห่งกรุงศรีอยุธยาพระองค์ได้รับการยกย่องว่าเป็นวีรกษัตริย์ผู้กล้าหาญในการกอบกู้เอกราชจากพมา่าในช่วงเวลาเพียง15ปีในการครองราช พระองค์ทรงสร้างให้อยุทยามีความแข็งแกร่งจนสามารถยกทัพไปตีกรุงหงสาวดีได้เป็นครั้งแรกและครั้งเดียวในประวัติศาสตร์พระองค์จึงเป็นศูนย์รวมจิตใจของกำลังพลทุกคนในกองทัพในฐานะนักรบที่องค์อาจกล้าหาญและมีพระปรีชาสามารถในการรบวันที่18มกราคมของทุกปีซึ่งเป็นวันครบรอบวาระที่สมเด็จพระนเรศวรมหาราชทรงกระทำยุทธหัตถีมีชัยชนะ แผ่พระบารมีให้ปรากฏในประวัติศาสตร์ชาติไทยจึงถูกกำหนดให้เป็นวันสมเด็จพระนเรศวรมหาราชและวันยุทธหัตถีเพื่อรำลึกและเทิดพระเกียรติพระองค์ท่านและเป็นที่มาของวันกองทัพไทยและวันกองทัพบ,บกนอกจากนี้กองทัพบ,บกยังได้อัญเชิญพระนามของพระองค์ตั้งเป็นชื่อค่ายและกองกำลังป้องกันชายแดนได้แก่ ข่ายสมเด็จพระนเรศวรมหาราชจังหวัดพิษณุโลกและกองกำลังนเรศวรจังหวัดตากและหากผู้ใดหรือหน่วยใดกระทำการสู้รบอย่างกล้าหาญกับรชาชศัตรูก็จะได้รับพระราชทานเหรียญกล้าหาญซึ่งมีพระบรมรูปทรงกระทำยุทธหัตถีเป็นเครื่องเชิดชูเกียรติคุณหลักฐานในอดีตระบุว่าวันที่สมเด็จพระนเรศวรมหาราชมีชัยชนะในยุทธหัตถีเป็นวันที่25มกราคม กองทัพบ,บกจึงกำหนดให้เป็นวันกองทัพบ,บกตั้งแต่ปี2494ต่อมาเมื่อวันที่29พฤศจิกายน2548คณะรัฐมนตรีได้มีมติเปลี่ยนแปลงวันยุทธหัตถีเป็นวันที่18มกราคมตามการตรวจสอบข้อมูลทางประวัติศาสตร์ใหม่รวมทั้งตามมาติสภากลาโหมกองทัพบ,บกจึงได้ถือเอาวันที่18มกราคมเป็นวันกองทัพบ,บกนับแต่นั้นเป็นต้นมา มีการจัดกิจกรรมน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาที่คุณของอดีตวีรมหากษัตริย์และความเสียสละของเหล่าทหารและการทำกิจกรรมสาธารณประโยชน์และนี่ก็คือที่มาของวันกองทัพบ,บกวันสำคัญที่ย้ำเตือนให้ทหารทุกนายโดยเฉพาะอย่างยิ่งทหารบกซึ่งเป็นกำลังรบหลักของประเทศพึงระลึกถึงด้วยความภาคภูมิใจปลุกใจให้รักและหวงแหนชาติบ้านเมืองพร้อมที่จะสละชีวิตและเลือดเนื้อเป็นชาติพลี เพื่อรักษาแผ่นดินนี้ไว้เป็นมรดกให้ลูกหลานไทยสืบไป